สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ทีมงานอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มีหวยซองห้าแสนนะคะมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่า ก่อนอื่นก่อนที่เขาอาจจะเข้าไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทำให้ทางทีมงานด้วยนะคะวันนี้มาพบกันตอนเช้าๆแน่จังหน่อยนะแม่เนาะโอ้ยตื่นขึ้นมาเสียงแหบปวดเพราะว่ากินแต่น้ำเย็นหลายแม่แม่ ยังมาเว้นเขากินน้ำเย็นหลายมันถ้ามานอนถึงแอร์มันข้อแห้งตื่นมาเสียงแหบวานไปล่ำมาอืมมันก็กระถามว่าเป็นหมอลำบอกว่าสันอยากเป็นอยู่เด้หมอลำนี่คือลำบ่เป็น อ่า มาดูหวยซองห้าแสนนะคะ เนี่ยหวยซองห้าแสนได้จ้ะเขาเนาะงวดที่แล้วเนาะนี่ อ่าหวยซองห้าแสนของอ่าคุณแม่ อ่าประจำงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะเพื่อไหนมาที่เก้าศูนย์แปดล่างศูนย์ห้าศูนย์สองนะคะแล้วก็มีเก้าเจ็ดสี่และหนึ่งสี่ค่ะเขาที่ตัดเลนไปเลนมานะคะงวดนี้ให้มาแล้วนะคะรอติดตามนะคะสำหรับอ่า เลขหวยซองห้าแสนอย่าลืมตัดเลนเด้อค่ะเขามาตลอดเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะให้ถูกอ่า สิบห้างวดติดนะคะงวดเมื่อกี้นี่เป็นงวดที่สองแล้วเด้อค่ะงวดก่อนน่ะเป็นงวดแรกที่ให้เจ็ดแปดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่สองเรามารอลุ้นงวดที่สามว่าจะเข้าหรือไม่เข้าแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะให้สิบห้างวดติดนะคะหวยซองห้าแสนของเพิ่นนี่เนาะ เอา เดี๋ยวก็จะมีมาเร็วนะคะวันนี้มีมาเร็วมาเร็วมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวผมขอเขียนแป๊บหนึ่ง ในส่วนน้องแมวเบิร์ดแล้วเด้อจ้าเหลือแต่ขุนแผน อุ้มไก่นะคะขุนแผนหาเงินหาทองขุนแผนเรียกทรัพย์แล้วก็รวยติดจรวดอ่าเหลือแค่นี้นะคะแล้วก็หลวงปู่พิบูล ผู้ใดสนใจก็สั่งจองเขามาได้ค่ะอ่าแคล้วคลาดปลอดภัย อ่าเมื่อวานนี้ของหอดแล้วคุณแม่ว่า อ่า หอดวันจันทร์ ค่ะคุณแม่ว่าอ่า ของหอดปุ๊บแม่ก็แต่งขันหาเนาะค่ะได้ยินเสียงแมวฮ้องแล้วก็ไปเบิ่งเลขอยู่ฝาผนังขึ้นสี่ศูนย์แม่ใจบุญว่าซั่นแม่คือเงิดแต่แม่ก็เลยไปซื้อเหล้าถือร้อยหนึ่งว่าซั่นป๊าดจะมาดวงดีคักแท้ ถือร้อยหนึ่งก็ได้หลายบาทอยู่เดะเนาะแม่เนาะ เออ เพิ่นบูชาน้องแมวกับรวยติดจรวดไปเพิ่นก็สิเลยได้รวยติดจรวดหนูก็เลยว่าเอ้าคุณแม่งวดสิมาแฮ่งสิถูกคักเนี่ยเลขออกวันจันทร์ออกวันอังคารเนาะงวดสิมาเนาะแม่เนาะอืม นั่นแหละลองเบิ่งค่ะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วก็ตะกรุดเรียกเงินเรียกทองก็มีนะคะตะกรุดเรียกเงินเรียกทองตะกรุดเรียกทรัพย์ห้ามเอาออกจากกระเป๋าเด็ดขาดเอาซ่องเอาไว้ ซ่องใดซ่องหนึ่งเรียกเงินเรียกทองเฮงๆปังๆเงินไหลมาเงินไหลมาตัวเงินทองไหลมาเทมาสุดตัวเนาะแม่เนาะเออ เดี๋ยวขอเขียนหวยซองหาหมื่นก่อนเด้อแม่เด้อห้าแสน ประจำงวดสิบหกเมษายน แล้วก็วันนี้เลขมีที่มาแปดหางแตกเดี๋ยวลงให้นะคะ ได้มาแล้วค่ะเลขมีที่มาแปดหางแตกที่เก่าสองหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดวันหนึ่งตัดเล่นไปตัดเล่นมาตัวได้ร้ายที่สุดมันมักออกตัวแม่ ตอนนี้คนกำลังขึ้นมาบ้านค่ะรถก็เป็นวืนวันวืนวันแน่จังน้อยนะแม่เนาะ เดี๋ยวขอเขียนก่อนเพิ่นส่งมาให้แล้ว เพิ่นบอกว่าหายหอดหก อ่าหกตัวรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมตัดเล่นด้วยแล้วจะมีเลขสองตัว นะคะนั่นแหละเดี๋ยวเขียนกันเด้อ เพื่อให้หอดหกตัวคุณเนาะเมซี่ คนหนึ่งคนไก่หกตัวอยู่เนาะแม่เนาะ อ่ะเตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมๆกันได้ค่ะแม่ สำหรับ เอาเตรียมจดค่ะสำหรับหวยซองห้าแสนประจำงวดสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะแม่ซี่ให้มาห้าสี่หนึ่ง เก้าสามสองแล้วก็มีสองตัวอีกเก้าสามนะคะนี่ค่ะคือหวยซองห้าแสนของเพิ่นเนาะค่ะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเพื่อมีเม็ดเดียวก็ตามที่เช่นเคยคือเก่าค่ะเมื่อเมื่อกี้กับเขาโค้งสุดท้ายเด้มันบอกนั่นแหละ เมื่อเมื่อกี้เข้าโค้งสุดท้ายนะจ๊ะสิบห้างวดนะคะจะให้สิบห้างวดงวดนี้จะเป็นงวดที่สามนะคะถ้าถูกนะคะอืมเอาแคปหน้าจอคุณพ่อคุณแม่ชอบจัดขัดพลาดก็อย่าลืมตัดเด่นวิ่งไปวิ่งมานะคะสำหรับตัวเลขของเพิ่นแล้วก็มื้อนี้จะมีคลิปเลขเด็กน้อยเลขผีบอกของคุณแซมมื้อนี้เอามาเว้าเลยค่ะเมื่อวานเว้าบ่ทันค่ะแล้วก็จะเป็นชุดอ่า สามตัวตรงๆแปดหางแตกนะคะอ่าแคปค่ะแคปค่ะนับหนึ่งถึงสามนะคะ หนึ่งสอง สามค่ะแคปค่ะนะคะเป็นเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อคุณพ่อคุณแม่จ๋าเนาะอืมนั่นล่ะแล้วก็มื้อนี้มีหลายสำนักที่จะมาขึ้นมาจอเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อคุณพ่อคุณแม่ว่าหนูหนูยังบ่ลงอันใดเนาะ แล้วก็จะมีเลขวิ่งบนอย่างเดียวยี่สิบล้านบาทแล้วก็พี่สาวสนามบินน้ำนะคะโอ้ยหลายสำนัก นี่เลขแม่น้อยร้อยเอ็ดวันหนึ่งกับเขาได้หนึ่ง เดี๋ยวเอามานำเสนอให้ค่ะ ของคุณแม่ร้อยเอ็ดนะ ที่มาของคุณแม่ร้อยเอ็ด ค่ะ แล้วก็ใครอีก เลขลับหลังกองอ่าเลขลับหลังกอง พี เอฟ ซี เพิ่นยังมาส่งมาให้อยู่ค่ะเพิ่นให้เก้าศูนย์หกในงวดงวดเมื่อกี้เนาะ ดี เอ็น เอ เก่าเนาะค่ะเพิ่นไปวงกลมที่หกศูนย์เนาะค่ะเพิ่นมักหกศูนย์แห้งเนาะ นี่เลขลับหลังกองของพี่สาว พี เอฟ ซี เนี่ยค่ะในมาอยู่เดี๋ยวหนูรออยู่เด้อค่ะ ตามให้อยู่นะอดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะอืม แล้วก็ชุดสามตัวตรงสี่หางแตกวันนี้น่าจะมาบอกคุณพ่อคุณแม่ขึ้นจอไปเลยค่ะ เพราะว่าสั่งรอบยังมาสั่งเด้อค่ะวันนี้รอติดตามดีๆเลขอยากแบ่งปันก็ยังไม่มีมาเลยนะคะ เดี๋ยวโปรดติดตามดีๆติดตามตอนต่อไปอันนี้คือเลขนี้ที่มาแปะหางแตกบางคนว่าบ่เห็นว่าสันนี่แม่แม่ นี่เด้ เห็นตัวบ่เห็นจังไหน หนูลงไปแล้วเด้อ่านั่นแหละ ก็เข้าหลายสำนักอยู่เจ๊ใหญ่ก็จะปล่อยวันนี้แหละน่าจะเป็นสองทุ่มนะคะสำหรับเจ๊ใหญ่ ทุ่มถึงสองทุ่มแล้วกับผู้ใดที่ยังอยากรวมในโรงทานกับเจ๊ใหญ่น่าจะเป็นมื้อนี้วันที่เก้าน่าจะเป็นมื้ออื่นค่ะวันที่สิบค่ะแล้วก็เอาไล่ซื้อไปเปิดดวงเปิดยังแต่ส่วนหนึ่งเอาไปเปิดในแล้วล่ะค่ะเอาไป เทียบเอ่อว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่สั่งของเขามาเนาะค่ะแล้วก็ อ่าร่วมบุญกับเจ๊ใหญ่เอารายชื่อไปเปิดดวงเสริมดวงให้เพื่อมาต่อโชคต่อลาภงวดวันที่สิบหกจะได้มีเฮงปังๆน้ำกันตัวคุณแม่เนาะค่ะนั่นแหละจะไปแจกน้ำแจกโรงทานของเด็กแล้วก็บางเทื่อเจ๊ใหญ่มากก็จะพาไปอ่าศูนย์เด็กพิการศูนย์เด็กกำพร้าเนาะค่ะถ้ายังมันก็จะแจกเด็กหน่อยน้ำน้ำบ้าน ที่แบบว่าทุกข์ยากนะคะหมู่บ้านแบบว่าที่ไม่ค่อยได้อยู่ได้กินนะคะจะไปเฮ็ดพวกแจกน้ำขนมพวกลูกชิ้นเฟรนช์ฟรายไปเลี้ยงข้าวที่ไอศครีมอะไรแบบนี้ร้อนๆนะคะหนาห่อนแน่เนาะเอาแต่คิมไปแจกเด็กหน่อยพร้อมก็จะดีใจค่ะเนาะเอาให้แคปหน้าจออีกที่นึงนะคะในส่วนของหวยซองห้าแสนนะคะอ่ะแคปเลยค่ะแม่หวยซองห้าแสนเดี๋ยวขอสรุปตัวเลขตบท้ายอีกที่นึงค่ะคุณแม่มาแล้วหวยซองห้าแสนประจำงวดสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะให้มาหกตัวรางวัลที่หนึ่งไปเลยห้าสี่หนึ่งเก้าสามสองแล้วก็สองตัวเก้าสามค่ะอ่ะแคปเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ ชอบจัดขัดพานของคนปฏิบัติหนูก็โชว์ตัวเลขอ่ะเลื่อนมาจนสุดแล้วค่ะพ่อโชค แต่ยังว่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังคลิปดีๆนะคะฟังไปเรื่อยๆแล้วค่ะถ้าเบิ่งตอนที่เพิ่นโชว์แม่นว่ามีแต่สิรูดตัวเลขกดเบิ่งอันโฆษณาให้นำแน่อีแม่เอ้ยน้องจะขามหลายทอกเบิ่งให้แน่อย่าเพิ่งรีหาแต่ตัวเลขหลายแล้วก็วันนี้ไปพบไปเจอกับชุดแปดหางแตกอ่า เอียงอีกแล้วนุกก็ลืมเลขวิ่งเลขวิ่งบนยี่สิบล้านแล้วก็ตามต่อด้วยเจ๊ใหญ่สั่งออกจะสั่งล็อกวันนี้นะคะแต่ว่าพออสั่งล็อกท่านได้เห็นมาอยู่เด้อค่ะเดี๋ยวถ้ามาแล้วเจ๊บุญจะรีบเอามานำเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้เด้อเวลาของพ่อสมควรแล้วนะคะก็อวยพรอวยใจว่ามีอีหยังค่ะเช่นเคยนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยเขาบอกว่าอ่าพายุกำลังเข้ามือนี้ร่มก็ร่มแห้งๆค่ะอยู่บ้านทางบ้านใจบุญค่ะยันระวังหลังคาสิเปิกอีกนะคะนั่นนะรักษาสุขภาพนะอ่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ